สวัสดีครับผม พบพ่อครับช่องช่าง ช่างหนุ่มป่าซางครับผม ช่างหนุ่มป่าซางปืนยิงหนูครับผมมื้อนี้ ออกไม้ครับผมมาสั่นตอกครับผม
สายล่าล่า
นี่ครับผม ผลงานอ่าตอนเช้าครับผม สรุปทีเดียวเลยครับผม จะมี พันเตาครับผม พันเตาต้มเตี้ยมคัรับ
สวัสดีคร บ เตาต้มเตรียมเด้อครับผมแล้วก็
พันกบพิจิตรครับผม
สวัสดีครับ
คนเอ่อ เจ้าทินครับผมเจ้าทิน
เจ้าทินเจ้าทิน
ยังไงก็ฝากอ่าช่อง พันกบพิจิตร
พันกบพิจิตร
อ่ากับเฮ็ดตอกคือกันครับผมมื้อนี้ มื้อนี้จัดไปจักตัวครับ
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้
เป็นแชมป์เลย
เป็นแชมป์เลยวะ
ครับผม
อานุ่มในสิบหกตัวครับผมยังแพ้เจ้าทินอยู่ครับ นี่ผมอีกคนหนึ่งครับผม
พันกบของแท้
พันกบพันแท้
หามาเบิ่งผลงานมาเบิ่งผลงานผลงาน
ช่างชัยครับผม อ่า
ดูดูผลงานลูก
ครับผม
แล้วก็อีกคนหนึ่งก่อน
นี่คนหนึ่งดิ
อ่า
ผ่านเพิ่ม
รายงานตัวด้วย
พันเพิ่มครับผมคุณนรินทร์ครับผม
ทีมงานพันกบนะครับ
เจ้าทินกันครับผม
อืม
ผลงานมือนี้จักโตครับ ทั้งหมด
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดตัว
สี่สิบเอ็ดตัว
สี่สิบเอ็ดตัวครับผมสี่สิบเอ็ดตัว
สี่สี่
นี่ครับผม
สี่สิบสองไหม
ครับผม
สี่ตัวหนึ่งดิ
อ๋อ
โอ้
ผู้ได้ยิงกบมามาเขาฮอดกบเหรอ
ครับผมอ่ะ อืม
ตอกดีเขาวัดกบ
ตอกตอกเจ้าคือเทพแต่เขาฮอดกบ
ฝากถึง เอฟ ซี ด้วยครับผม
อ่า จากนี้ก็ฝากอ่าติดตามครับผมนี่ครับผมผลงาน
ปืนปืนปืน
ก็ได้พ่ออยากพ่อกินอยู่เนาะ
ไอ้ พานม
ครับผม
<laughs> ถุงถุงถุงใส่หนู
ถุง ถุงใส่หนูเหรอ
โมโมเมนต์โมโมเมนต์เมกโมโมเมนต์นั่นเลยเด้อของแท้ครับผม
ของแก่ของแก่ครับผม
อุปกรณ์ก็มีแต่ตอกครับผม
ต่ออย่างเดียว
เดี๋ยวกินน้ำปลา ก่อนนี้เดินทางกลับเมืองเลยครับผม
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาแกงง่วงแกงง่วง
กินน้ำปลาก่อนบ่เออพันเตาครับผม
กินน้ำปลาแค่ ขาเสื้อขาเสื้อก่อนครับ
เสื้อครับ
รถเฮาไปเมืองเลยมาเบิ่งในไปเมืองเลยมาจากเมืองเลยเด้อนี่
โอเค มาจากเมืองเลยครับผมมาพิจิตร
เบิ่งเอาหัวออก เหี้ย
มื้อนี้ก็มารถอ่า สร้างไส้ครับผม
รถยิ่งหนูนะครับเด้อฝ่าย เอฟ ซี ตำรวจเด้อเห็นจะตรวจเต้เหี่ยวแล้วครับผม <laughs> มีแต่คนอ้วนๆมีแต่ผู้กี่บ่ครับผมนี่ครับผม
วงกี่โบ เตือ ตัวเตี้ยว
อย่าตรวจเต้เหี่ยวหลายครับผมมายิ่งหนูหรอกครับ กันจิตตรวจตรวจปืนอายุปืนยิ่งหนูครับผมฝากไว้ครับผมเอฟซี
อ๋อ ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผม จังได้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
หนุ่มป่าซาง
ช่างหนุ่มป่าซางครับผม